ราชวงศ์เหงียน องค์ชายเกื่อง เด๋ พระนามเดิม เหงียนฟุกดาน ประสูติเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ สิ้นพระชนม์เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น พระองค์เป็นนักปฏิวัติเวียดนามในสมัยพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า โดยร่วมมือกับฟาน โบ่ยเจิว แต่ไม่ประสบความสำเร็จในการปลดปล่อยเวียดนามจากการเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส พระองค์เป็นเชื้อพระวงศ์ของราชวงศ์เหงียน พระองค์เป็นทายาทสายตรงของจักรพรรดิซาลอง ทางพระโอรสคือเจ้าชายกั๋น พระองค์เข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการดงซูใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเป็นขบวนการที่ส่งนักศึกษาชาวเวียดนามไปศึกษาต่อที่ญี่ปุ่น และเข้าร่วมกับสมาคมปฏิรูปซีเตินฮวยในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด และสันนิบาตฟื้นฟูเวียดนามในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ อย่างไรก็ตาม ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง พระองค์สนับสนุนญี่ปุ่น และต้องลี้ภัยไปยังประเทศญี่ปุ่นในที่สุด